สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาพี่น้องมา มากินตำกุ้งสดแซลมอนนะคะ ตำเหลาๆกุ้งสดแซลมอนมาพี่น้องแซ่บๆ นำกันมีหอมดองนำ สีน้ำนี่ สะใจ นะ ขอน้ำ แล้วกินตำบักต้องพี่น้องเอ้ย แม่ยาไปพ้อบักต้องอยู่ตลาด เธอเอาบ่ซั่น เอาอยู่ซั่นดอก เว้ย ก็หลุดมือดีแท้ กินหยังก็ได้ แซ่บพี่น้อง ขออนุญาตแกะสาหร่ายค่ะ พยายามให้เบาที่สุดพี่น้อง ตัวแบบแต่มันจะเสียอะไร แกะแล้วต้องรีบกินนะคะ เพราะว่ากระสันมันเสียม สิเซากรอบค่ะ คุณผู้ฮ้ายเฮ็ดท่าได้กับผู้ฮ้าย พี่น้องค่ะ แซ่บแฮง ผักเกษตรหมดแล้วพี่น้อง ในผักเกษตร สิได้ไปเบิ่งป่าเก่า แล้วไปกะว่าอาทิตย์หนึ่งอะนะพี่น้อง ว่ามันสิใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่เต็มที่อะ เพราะตอนมันไปมันยังหน่วยแบบใหญ่ไปใหญ่แล้ว แต่มันทันเต็มที่นะ บ่ได้เสียดาย บ่ได้เก็บมาพอได้กินซะก่อน แล้วไปอีก คันไอ้แม่ว่างสิไปอีก มัก มันแซ่บ มันมัน มันเหม็น เล็มเหมือนจังเล็ม ทำหมู่เพิ่นว่า พี่น้อง แฟนเพจเพิ่น ตอนนี้นะคะ มีคนพยายามจะเข้ามาแฮ็กนะพี่น้อง ทุกมื้อ คันบ่ทุกมื้อก็มื้อเว้นมื้อได้อะ บางมื้อก็เรียงกันนะ มันสิบอกว่าไงดี เออ นั่นล่ะ มันเรียงกัน <laughs> มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อวาน มื้อก่อนจั่งซี้ก็มีจั่งซี้นะ เออ แล้วบัดนี้บางเทื่อก็บางรอบก็เป็นแบบว่า มื้อนี้มา มื้ออื่นบ่มา มื้อฮื้อมาจั่งซี้แหม ระวังเด้อพี่น้อง เขาส่งหยังมาให้กดอย่าไปกดนะคะ เขาบอกว่าเฮ็ดหยังบ่ต้องกดเข้าไปนะคะ ไม่ต้องไปใส่ข้อมูลตัวเองนะคะ บ่ว่าสิเป็นผู้เปิดเพจหรือบ่เปิดเพจก็ซ่างอะ เขามีหยังเขามาส่งมาบอกว่า เฟซของคุณกำลังสิเป็นนั่นเป็นนี่อิหยังก็ซ่าง ให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ต้องไปเฮ็ดนะคะ ก็ซั้นมันสิเอาข้อมูลเฮาไป คันเพจใหญ่ๆ เพจคนติดตามหลายๆ หรืออิหยังก็ซ่างอะ เขาก็สิเอาเพจเฮาไปเลยจั่งซี้พี่น้อง แต่ว่าคันเฮาบ่ได้เปิดเพจเป็นแค่นั้นธรรมดา เขาก็เอาข้อมูลเฮาไปเฮ็ดแนวบ่ดีนะคะ พี่น้องคะ อันนี้ก็อย่าไปกด อย่าไปกดลิงก์ที่เขาส่งมา บ่ต้องไปตื่นเต้นหยังคักนะคะ พี่น้องคะ บ่มีดอก บ่มีหยังนะคะ บ่มีหยังนี่หมายถึงว่าเขาตั๋วหั่นน่ะ อย่าไปเชื่อ นั่นล่ะ มันสิไปแล้ว เข้าใจ มันเว้าภาษาแบบว่าอันที่มันเข้าใจพี่น้อง ให้พ่อพี่น้องเข้าใจไปนำจั่งซี้นะ เพราะว่าภาษาทางการก็พูดไม่เป็นนะคะ <laughs> ก็เลยต้องได้เว้าภาษาเจ้าของ เอาล่ะพี่น้องคะเนาะ ก็เว้าสู่กันฟัง เพราะของมันถืกซุมื้อพี่น้อง มีมาซุมื้อ ก็ขอร้องนะคะ เซาเฮ็ดซะ ผู้เฮ็ดก็ได้ นั่นล่ะ อยากทำมาหากินหรือว่าอยากเฮ็ดหยังก็ให้ไปทำด้วยตัวเอง มันจะได้ภูมิใจนะคะ พี่น้อง เนาะ สำหรับพี่น้องก็สิไปแล้วนะคะ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่พี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสู่ผู้สู่คนค่ะ โอ้ ป๊าด กินจนเราลืมปิดน้ำ อยากอะไรอยู่บ่หมู่เจ้า กินแซ่บกินนัวคักไปเลยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะอีกเทื่อนึง